ถ้าคิดสิเชื่อ ก็ให้ลืมความสงสัย คันคิดสิให้ ก็อย่าสิลำไรเว้าหลาย คือจั่งว่าเฮาเสียดาย ของที่เฮากำลังสิให้กำลังสิทาน พอฮอดมื้อฮอดวางฮอดกาลเวลาขึ้นมา มันบ่ได้ลำลาเด้ความตายนี่น้อยเอ้ย มื้อนี้ ก็ถือว่า เป็น ความสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งที่ หลวงปู่ สิได้สอน ให้เณรทั้งสอง ได้ฮู้ว่า สิ่งที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่ สิ่งที่เฮากำลังเป็นอยู่ เฮากำลังเฮ็ดไปตามหยัง แล้วเฮ็ดแล้วผล สิเป็นหยัง ซึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเล่าของโลกวิญญาณ ก็คือโลกหลังความตาย โลกที่อยู่ หลัง ม่านตาหลังเปลือกตาเฮา เป็นโลกที่บ่มีผู้ใดฮู้กับเฮา เป็นโลกที่เฮาฮู้อยู่แต่ผู้เดียว เห็นแต่ผู้เดียว ดังนั้น โลกวิญญาณเป็นจั่งใด มันมีอีหลีบ่ หรือเป็นแค่เรื่องเล่า ที่ผู้เฒ่าเอาไว้ตั๋วเด็กน้อย นี่คือของสำคัญเฮาเป็นนักปฏิบัติเป็นผู้ปฏิบัติเพียรทรงธรรม คันเฮาตอบประชาชน อุบาสกอุบาสิกาบ่ได้ เขาเจ้าพากันเอาเข้ามาทานมาเฮ็ดบุญอยู่นั่นก็ย้อนว่าเขาเจ้าทานส่งไปให้พี่น้องเขาเจ้า ที่ล่วงลับไปแล้วในปรโลกต่างๆ แน่นอนที่สุดละสิเป็นโลกแห่งความสุข หรือโลกแห่งความทุกข์ แต่ก็บ่แม่นโลกนี้ที่เฮาเห็นอยู่ที่เฮาพากันอยู่นี้ เขาเจ้าก็เชื่อว่า หรือคิดว่า พระหรือผู้ปฏิบัติผู้บวชนักบวชทั้งหลาย ที่สามารถล่วงรู้หรือเข้าใจโลกวิญญาณ นำส่งของที่เขาเจ้าเอามาทานมาเฮ็ดบุญไปให้พี่น้องเขาเจ้าได้ คันเฮาบ่ฮู้ เรื่องโลกวิญญาณมีอีหลีบ่ คันมีมันเป็นจั่งใด ไปได้บ่คนบ่ตายนี่คนมีร่างกายอยู่บ่ทันได้ตาย บ่ทันได้กลายเป็นศพเนี่ยสามารถไปเบิ่งโลกวิญญาณได้บ่ อันนี้ นักบวชผู้ปฏิบัติต้องฮู้ สำหรับหลวงปู่แล้ว การเดินทางท่องเที่ยวหรือไปในโลกวิญญาณ มันบ่ได้จำเป็นต้องตาย แค่เฮาทรงอยู่ในฌานสมาบัติอยู่ในสมาธิอันกำหนดได้ เฮาสามารถกำหนดได้ว่าเฮาสิไปโลกวิญญาณแดนใดโลกวิญญาณมันก็มีหลายแดน แต่คันเว้าว่าโลกวิญญาณเลยบ่แดนเลยก็คือจังเฮามุดน้ำเอาเด็กน้อยกองข้อเจ้าของไว้ขี่หลังไว้แล้วก็มุดน้ำลงไปเฮาลมหายใจยาวแต่เด็กน้อยลมหายใจสั้นมันก็สิตายอยู่เทิงหลังเฮานั่นล่ะฉะนั้นปู่สิเริ่มเรื่องโลกวิญญาณมื้อนี้สิขยายความเรื่องโลกวิญญาณให้ฟังโดยละเอียดแต่ก่อนนี้ก่อนเฮามนุษย์ทั้งหลายมนุษย์และสัตว์สิพากันเกิดมาเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งโลกใบนี้ก็ถือว่าเฮามีทุนเก่าคือบุญธรรมกรรมสร้างโฮมร่วมกันมาจนมามีร่างกายเป็นคนหรือสัตว์เป็นชายเป็นหญิงเป็นคนรวยเป็นคนจนอันนี้สิบ่บอกถอยหลังไปสิเว้าเรื่องที่กำลังสิเป็นไปต่อจากนี้ในโลกใบนี้จะประกอบไปด้วยผู้ที่มีส่วนร่วมในกับโลกเพราะว่าอย่างเพราะโลกใบนี้ก็คือโลกธาตุมีดินน้ำลมไฟเป็นองค์ประกอบร่วมกันเอิ้นว่ากองสังขารตัววิญญาณในขันธ์ห้าบ่ว่าสิเป็นคนหรือสัตว์กระจรมาอาศัยไปสิงอยู่ไปอาศัยอยู่ในกายหญิงก็เป็นผู้หญิงไปสิงอยู่ในกายชายก็เป็นผู้ชายไปสิงอยู่ในกายสัตว์ก็เป็นสัตว์ถามว่าเลือกไปสิงได้บ่บ่บุญธรรมกรรมสร้างได้นำทางให้ขันธ์ห้าที่มีวิญญาณเป็นองค์ประกอบเป็นตัวความรู้สึกนั้นเข้ามาสิงสู่ในร่างกายสังขารนั้นแล้วก็ปรับสภาพเป็นสิ่งนั้นและดำเนินชีวิตอยู่ในระยะเวลาหนึ่งบนโลกใบนี้หลังจากนั้นขันธ์ห้าก็ต้องออกไปอีกคือเก่าก็แปลว่าที่มาของขันธ์ห้าก่อนสิมาเกิดก็มาอาศัยร่างกายเวลาร่างกายดับสูญไปแล้ววิขันธ์ห้าก็ต้องออกไปถามว่าสิกลับคืนไปหม่องเก่าบ่หรือสิไปหม่องใดนี่คือความสงสัยของคนส่วนหลายซึ่งที่มากับพากันเชื่อแน่บ่เชื่อแน่ส่วนมากก็สิพากันเอาที่มีก็คือที่เป็นอยู่เว้าจังซั่นเว้าจังซี่ขั้นสู่อย่างมันสามารถกำหนดได้อีหลีโดยเฉพาะความตายความเป็นไปมันมีการให้การห้องหาการเฮ็ดหยังที่มีการโอดครวญห้องไห้พิลีพิไลเฮ็ดหยังนี่คือสัจธรรมที่มนุษย์ทั่วไปโดยเฉพาะทุกมื้อนี้บ่สามารถรับรู้และฟังได้ถึงสิฟังเข้าใจก็บ่สามารถทำใจได้แต่เฮาในฐานะผู้ปฏิบัตินักบวชต้องรู้ถึงสิบ่มีผู้เชื่อที่เฮาเว้ากะเฮาก็ต้องรู้เพราะว่าเฮาสิต้องเป็นคุณประคับประคองความเป็นอยู่ของเฮาเฮารู้แล้วว่าโลกวิญญาณมีอีหลี เอาล่ะ โลกวิญญาณก็เป็นโลกธาตุคือกัน ก็ถือว่าอยู่ทั้งโลกนี้ล่ะบ่ได้อยู่โลกอื่นดอก บ่ต้องเหลียวเบิ่งใต้ขี้ดินบ่ต้องแหงนเบิ่งเทิงฟ้า โลกวิญญาณก็คือโลกที่ซ่อนอยู่ กับโลกมนุษย์เฮาใช้ทรัพยากรแบบเดียวกัน เพียงแต่ว่าพลังงานของ ร่างกายบ่คือกัน มนุษย์และสัตว์มีพลังงานร่างกายเป็นธาตุสี่คือมีดิน มีน้ำ มีลม มีไฟ ส่วนวิญญาณมีพลังงานเหลือแค่สองธาตุเท่านั้น ก็คือลมกับไฟ แต่ก็เป็นสสารพลังงานที่อาศัยอยู่ในโลกแบบเดียวกัน การที่ วิญญาณนั้นบ่สามารถจะเห็นดวงอาทิตย์ได้ทั้งที่มีดวงอาทิตย์ ย้อนหยังเพราะว่าดวงอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นธาตุที่ต้องสัมผัสได้หรือกระทบได้ ด้วยธาตุดินหรือธาตุน้ำธาตุดินกับธาตุน้ำรวมกันถึงจะสร้างตาหูจมูกลิ้นกายขึ้นมาได้ แต่นี่เมื่อธาตุดินกับธาตุน้ำมันหายสลายไปแล้วก็เลยบ่สามารถสัมผัสดวงอาทิตย์ได้บ่แม่นบ่มีดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็มีคือเก่าแต่เฮาบ่สามารถเห็นได้ก็คือจังคนบ่สามารถเหลียวเห็นผีนั่นละ อันเดียวกัน นี่คือความเป็นวิญญาณ เมื่อร่างกายของเฮาหมดสภาพแล้ว ธาตุดินกับธาตุน้ำมันไปบ่ไหวแล้วมันบ่สามารถเคลื่อนที่ไปได้แล้วอาการ32บ่สามารถขยับเขยื้อนได้เขาเรียกว่าเรือนนั้นพังเสียแล้วเปรียบเหมือนท่อนไม้ที่เขาวางไว้บนแผ่นดิน มันก็จะออกไปแก่พลังงานสองส่วนคือลมกับไฟร่วมกลุ่มกันไป นะเมื่อก็ร่วมกลุ่มกันไปแล้วก็เป็นพลังงานจรไปแต่ท่องเที่ยวอยู่ในโลกใบนี้เอาล่ะหลวงปู่สิ เว้าถึงบรรยากาศภาพหลังความตายหลังความตายเป็นอย่างใดหน่อยเอ้ย หลังความตายก็ให้นึกง่ายๆถึงในความฝันนะ หลังความตายกับในความฝันบรรยากาศที่เป็นอันเดียวกัน คือบรรยากาศนั้นมันสิเป็นบรรยากาศคือเขาอยู่ในโลกใบนี้มีสังคมมีการพูดคุยมีทุกอย่างแต่มันมีอย่างหนึ่ง ที่แตกต่างก็คือความชัดเจน มันสิบ่ชัดคือเก่า นะก็คือหนึ่งมันสิแสงนั่นแสงสว่างก็สิเป็นสลัวสลัว บ่มีแสงอาทิตย์ให้เห็นนะนี่คือเรื่องหนึ่ง โลกวิญญาณกับในความฝันเป็นอันเดียวกันอย่างซี่แต่ที่บ่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะรู้สึกละเอียดขึ้นคือจะรับรู้บรรยากาศรับรู้ร้อนรับรู้หนาวรับรู้ได้หลายขึ้นกว่าตอนเขาเป็นคนอยู่เช่นถามว่าร้อนว่าสัตว์ก็ร้อนร้อนร้อนหลายถ้าเป็นมนุษย์ร้อนอยู่100ถ้าเป็นวิญญาณสิร้อนเป็นพันผุนเป็นสิบสิบเท่าเป็นร้อยๆเท่า หันว่าหนาวก็หนาวหนาวหนาวกว่าที่มีร่างกายอยู่ นะนี่คือโลกพลังงานวิญญาณมันจะรับรู้ด้านความรู้สึกหลายกว่าโลกมนุษย์ โลกมนุษย์เนี่ยจะรับรู้เรื่องของทุกขเวทนาทางกายหลายกว่า รู้สึกหน่อย แต่โลกวิญญาณจะรับรู้ทางความรู้สึกหลายกว่านะเพราะว่าร่างกายบ่มีฉะนั้นมันสิทอนมาใส่กัน ฉะนั้นโลกวิญญาณเป็นโลกที่ทรมานมากถ้าผู้ใดไปตกอยู่ เรามาเบิ่งว่าโลกวิญญาณกับโลกอื่นๆที่เรียกว่าภพภูมิในโลกวิญญาณเนี่ยถือว่าเป็นภพภูมิไหม โลกวิญญาณบ่ถือว่าเป็นภพภูมิเพราะบ่มีการเกิดเป็นโลกแห่งการรอคอย ฉะนั้นผู้ที่ตายแล้วถ้าอยู่ในโลกวิญญาณแปลว่าต้องรอคอยรอคอยอยู่อย่างนั้น มีที่มามีที่เป็นแต่ไม่มีที่ไปเอิ้นว่าโลกวิญญาณ ขาดการ จนกว่าสิมีผู้ใดมารับอีกตอนหนึ่ง จังสิได้ไปสู่ภพภูมิต่างๆฉะนั้นการเจอเจ้ากรมการบัญชีเจอนายนิรบาลเจอยมทูตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเพราะว่าถ้าเขามาไม่แปลว่าเขามีหม่องไป สิไปเป็นสัตว์นรกสิไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือสิกลับมาเป็นคนก็ได้ แต่ถ้าไปตกอยู่ในโลกวิญญาณบ่มีหม่องไปเร่ร่อนอยู่ ดำเนินชีวิตแบบเดียวกับคนหิวข้าวร้อนหนาวคือกัน เฮาก็เลยเรียกโลกวิญญาณนี้ว่าสัมภเวสี หรือผีสัมภเวสีคือผู้ที่ มีทุกอย่างแต่ไม่มีที่ไป บรรยากาศเป็นแบบเดียวกันแต่สิในโลกวิญญาณนั้นสิมีความชื้นหลาย มันสิเป็นคือฝนตกแต่บ่มีเม็ดฝน มันสิเป็นชื้นอยู่ตลอดสิเป็นคือตอนแลงยามแลงของ ในโลกมนุษย์ในโลกมนุษย์ดวงอาทิตย์ตกแล้วแต่ว่ายังมีแสงสว่างอยู่ในโลกวิญญาณสิเป็นจังซั่นตลอด มีมัดสุอย่างมีร้านค้ามีของมีทุกอย่างมีทุกอย่างฉะนั้นเพราะว่าเป็นโลกเดียวกันกับโลกมนุษย์แต่ว่า สีสัน หรือสิ่งของต่างๆที่อยู่ในโลกวิญญาณนั้นมันสิบ่ชัดเจนคือจังโลกมนุษย์ ฉะนั้นการที่จะต้องไปตกอยู่เป็นโลกวิญญาณมีอยู่ เหตุผล ไผแน่ที่จะต้องตายแล้วไปตกอยู่ในโลกวิญญาณพวกที่ตายแล้วบ่ตกอยู่ในโลกวิญญาณก็มี คือพวกที่เขาถึงคราวตาย ซุ่มฮอดคราวตายไปแล้วเนี่ยฮอดคราวตายนายนิรบาลยมทูตยมบาลเพิ่นมารับ นายสุวรรณราชสุวรรณโยธินทินแน่หน่อยไปนำเขาเจ้านั่นละเขามารับอันนี้มีหม่องไป แต่ถ้าถือกระชากถือโจรปล้น มีอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆก่อนกาลเวลามันสิไปตกอยู่ในโลกวิญญาณหนึ่ง ถ้าเกิดบ่ครบรอบนายนิรบาลเพิ่นเห็นเพิ่นก็จับกลับมาเกิดไหม นะ สอง ตกลงไปเลยบ่มีผู้ใดเห็นละถูกบังไว้นะ กะดู จังสันไปนะเป็นสัมภเวสีไปนะนี่คือ ผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณจึงมีอาการรอคอยอย่างเลื่อนลอย นะถ้าท่านถามว่าเวลาเขากรวดน้ำกรวดทานไปให้ ถ้ากรวดน้ำกรวดทานไปให้ผู้ที่ตกอยู่ในอบายผู้ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานที่เป็นมนุษย์หรือที่เป็นเทวดาเป็นหยังตรงนี้คือว่าส่งข้ามภพภูมิอนุโมทนาได้ แต่ถ้าเกิด ผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณอันนี้ต้องเฉพาะขึ้นมาซึ่งนั่นแน่นอนที่สุดแนวเดียวที่สามารถฝากได้บ่แม่นฝากพระ ต้องฝากผีนำกันหรือฝากแม่ธรณีไป ฝากสายน้ำฝากแม่ธรณีไปจังสิไปหาผู้นี้อยู่ในโลกวิญญาณได้ นั่นคือเหตุผลที่เฮาทำบุญแล้วจังใดเป็นหยังคือจังใดกรวดน้ำจังวางลงดิน เพราะว่ามันต้องฝากดินกับน้ำไปเท่านั้นจังสิไปหาผู้ที่ตายแล้วที่บ่ทันได้ไปเกิดเป็นสัมภเวสีอยู่ในโลกวิญญาณ เฮามาเบิ่งว่าสัมภเวสีผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณมีจักกลุ่มแน่ กลุ่มดีกลุ่มทั่วไปกลุ่มถูกปล้นจรอยู่คนเร่ร่อนจรรอกลับมาเกิดกลุ่มนี้คือว่ากลุ่มผู้ที่บ่เอิ้นว่าดีหรือชั่ว กลุ่มนี้จะเป็นร่องรอยอยู่ นะ เป็นประชากรผู้เร่ร่อนล่องลอยอยู่ในโลกวิญญาณนะเห็นนั่นเห็นนี่ไปรอเวลา ที่นายนี้เจ้ากรมการบัญชีเพิ่นสิเช็คเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิเอาเกิดกลับมาเกิดใหม่นะ ในสังขารใหม่ สองพวกบาปหลาย เฮ็ดกรรมหนักหนักเขาก็เลยกระชากลงไปแต่ว่าไปอยู่ในโลกวิญญาณเพราะว่าโลกอื่นเขาบ่ต้อนรับเขาบ่เอาเลยโลกอื่นเขาบ่ต้อนรับเขาปิดกั้น เมื่อโลกอื่นเขาปิดกั้นปั๊บก็ตกหล่นอยู่ในโลกวิญญาณแต่ว่าพวกนี้ติดอยู่ในโลกวิญญาณแบบติดคุก เอิ้นว่าอสุรภูต อสุรภูตอสุระอะแปลว่าบ่มีหยัง คือบ่มีหยังเลยบ่มีเวลา บ่มีหยังจักอย่างตกหล่นอยู่เขาบ่ต้อนรับเป็นบุคคลผู้สังคมรังเกียจละกันนะสังคมโลกเขารังเกียจในสากลโลกเขารังเกียจ อสุรภูตก็จะไปตกอยู่ในลักษณะที่มีร่างกายที่เป็นเวทนาอย่างมาก ซึ่งอสุรภูตพวกนี้เป็นผู้ที่ไม่สามารถรับส่วนบุญได้แต่สามารถสิงสู่หรือเข้า มาแทรกแซงความเป็นอยู่ของมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานได้ซึ่งส่วนนี้แหละเป็นส่วนที่เฮ็ดให้โลกเฮาเกิดกาลียุค กาลียุคแปลว่าความเสื่อมโดยศีลธรรมและความสำนึก สามัญสำนึกในเหตุผลในดีชั่วนั้นไม่มีเขาเรียกว่าโลกที่เสื่อม คันตามปกติมนุษย์เกิดมามันมีดีมีชั่วมันสิสำนึกได้ แต่ถ้าเกิดซุ่มผีอสุรภูตที่อยู่ในโลกวิญญาณนี่มันมาสิงสู่อยู่ ในดวงจิตดวงใจของมนุษย์ผู้นั้น มันสิบ่สำนึกหยังเพราะว่ามันสิตะเกียกตะกายโหยหาและก็เกิดการทำลายซึ่งปัจจุบันนี้อสุรภูตสิงสู่อยู่ในร่างกายมนุษย์หลายโดยเฉพาะอยู่ในจิตใจ เฮ็ดให้มนุษย์สร้างภัยให้กันเองเกิดวิหายนะและก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆจังที่แน่เห็นอยู่ ฉะนั้น หลวงปู่เว้าเรื่องโลกวิญญาณให้ฟังเพราะหยังเพราะว่า บ่มีทางที่เฮาที่สามารถเข้าใจภพภูมิอื่นได้เลยคันเฮาบ่เป็นผู้คุ้นเคยรู้จักโลกวิญญาณเพราะว่าเวลาเฮาหลับตาลงเฮาก็พ้อผีก่อนเด้ พ้อโลกวิญญาณก่อนหลับตาลงปั๊บนี่สมาธิลงปั๊บโลกวิญญาณมันสิมาปรากฏก่อนซึ่งถ้าเฮาบ่มีกำลังเพียงพอบ่มีสิ่งที่คุ้มครองเฮาจริงๆเฮาสิผ่านโลกวิญญาณไปบ่ได้ แล้วเฮ็ดให้มีอาการเป็นไปต่างๆห้าคนก็เสียชีวิตห้าคนก็ตายทั้งนั่งสมาธิก็มี นี่คือเหตุผลที่เป็นหยังปู่จึงสอนเรื่องโลกวิญญาณ โลกวิญญาณนี่เป็นมนุษย์ที่ไม่มีร่างกายมาหาลักทรัพย์ลักเงินลักเข้าของดำเนินชีวิตเฮาได้ฉะนั้นคนรวยคนจนส่วนมากย้อนผีในโลกวิญญาณนี่โดยเฉพาะพวกอสุรภูตเขามาลักแลกกินแลกอยู่แลกหน้าผ้าเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมติดคุกติดตารางฉะนั้นนี่คือความสำคัญมากฉะนั้นถ้าผู้ใด สงสัยหรืออยากเรียนรู้ในเรื่องขอธรรมของพระเจ้าอย่าเพิ่งไปพิสูจน์อันอื่นให้เขาไปโลกวิญญาณให้ได้ก่อนตายด้วยการสมาธิก็ดีในการสมาบัติก็ดี ฉะนั้น ประโยชน์ของผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้นักบวชอยู่หม่องนี้มนุษย์บ่สามารถเข้าไปได้คนทั่วไปครองชีพครองเดินอยู่มีทุกขเวทนาเกินกว่าที่ข้าเจ้าสิเข้ามาหัวหูได้นอกจากข้าเจ้าตายหรือฝันเท่านั้น ฉะนั้นเฮาเป็นผู้ปฏิบัติเฮาจำเป็นต้องเข้ามาได้นี่แล้วก็ต้องฮู้เรื่องนี้แล้วนำเรื่องนี้ไปเป็นอุบายธรรมว่ามันบอกตรงๆเด้ คือจังปู่บอกหน่อยนี่บอกตรงๆอยู่แต่จริงๆมันเป็นอุบายธรรมต้องไปเว้าพ่อให้ข้าเจ้าถ้าข้าเจ้ามีบุญเก่าข้าเจ้าสิฟังเฮาแล้วก็จังสอนให้ข้าเจ้าได้เห็นก่อนข้าเจ้าตาย ตายก่อนตายเห็นความตายก่อนสิตายมันก็สิบ่มีปัญหาหยังจังปู่กันหน่อยนี่บ่ต้องไปดอกโลกวิญญาณย่างกายไปแล้ว แม้กระทั่งปู่บุญเดือศิริรัตน์เพิ่นก็ยังได้บอกว่าหมาเฮาสร้างก็ตามสร้างของหมาเพิ่นเว้าถึงแม้กระทั่งในโลกมนุษย์ โลกมนุษย์ที่เป็นโลกมีธาตุสี่กับโลกมนุษย์ที่มีธาตุสองก็คือโลกวิญญาณ เฮาไปยามใดเฮาก็จะถูกเฮาถูกนินทา ถูกหมู่หมาหมู่วิญญาณเขาก่อกวนตลอดโลกที่บ่มีเสียงเหล่านี้ก็คือโลกที่เป็นโลกทิพยญาณ หรือเป็นอบายภูมิไปเลย มันจังสิบ่มีแต่ถ้าเป็นโลกสองโลกนี่โลกวิญญาณกับโลกมนุษย์มีแน่นอนเพราะว่ามันเป็นที่ร่วมกลุ่ม โดยเฉพาะโลกวิญญาณนั้นค่อนข้างที่มีปัญหาหลายกว่าโลกมนุษย์ นะก็คือในเรื่องของความคิด เพราะว่าความเวทนาเกิดขึ้นหลายกว่าทางอารมณ์ แต่ส่วนโลกมนุษย์นั้นมีเวทนาทางกายหลายกว่า อันนี้ นี่คือความเป็นจริงในโลกสองโลกที่คู่ขนานกันอยู่ซ้อนกันอยู่จังซี่ ดังนั้นหลวงปู่บอกมาให้ฟังจังซี่เพื่อหยังเพื่อให้เณรเองเวลานั่งกรรมฐานหลับตาลงจะได้ฮู้ความหมายว่ากูสิหลับตาลงกูสิจันลงกูต้องเกาะกูต้องมีหม่องเพิ่มหม่องใดกูต้องระลึกเป็นหยังจะต้องทรงสติไว้ให้ดีเป็นหยังต้องเกาะพระพุทธพระเจ้าไว้ให้ดีเกาะพุทโธผู้รู้ผู้รู้รู้เพื่อสิข้ามโลกวิญญาณให้ได้คันว่าสั้นผีโลกวิญญาณมันสินำจองเฮาฉะนั้นคน โลกมนุษย์กับโลกวิญญาณเป็นของคู่กัน พวกเขาสิเที่ยวกันไปเที่ยวกันมา สิเป็นจั่งใดต่อจากนั้น หลวงปู่สิจั่งสิเว้าในตอนสอง ตอนต่อไปมีโอกาสได้มาสอน หลวงปู่สิเว้าให้ฟังอีก ตอนนี้ให้พากันจื่อไว้ โลกวิญญาณเป็นโลกที่ทรมานกว่าทุกโลก เพราะว่ามันบ่มีกาลเวลาคือหมู่ แล้วที่สำคัญที่สุด โลกวิญญาณเป็นโลกที่หดหู่ที่สุด ฉะนั้นเฮาปฏิบัติมานี่ เฮาเป็นนักปฏิบัติอยู่นี่เพื่อที่จะข้ามไปข้ามโลกวิญญาณนั่นเอง ฉะนั้นหลวงปู่ไปเห็นพวกผู้คนที่อยู่ในโลกวิญญาณหลาย จนหลวงปู่เหลียวเห็นมนุษย์ชายหญิงเทิงโลกใบนี้ ซื่อๆอยู่ด้วยความสมเพชอเนจอนาถใจ พากันแข่งนั่นแข่งนี่กันไปกันเป็นไปเถาะ หลายโพดนะ พวกที่ตายไปตกอยู่ในโลกวิญญาณหลาย ฉะนั้นเฮาเป็นผู้เป็นนักบวชทรงศีล เฮาข้ามโลกวิญญาณไปแล้ว พอโปรดเฮาก็โปรด พออนุโมทนาเฮาก็อนุโมทนา แต่ว่าถ้าบ่พอก็ให้นั่งเบิ่ง ก็ใช้พรหมวิหารสี่ โดยเฉพาะธรรมข้อที่สี่ว่า อุเบกขาจิตนั่นแหละ ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามนั้น เป็นไปตามนั้น ต้องเป็นไปตามนั้น เป็นไปตามวาสนาชะตากรรมข้าเจ้า จำเอาไว้เด้อ หน่อยเอ้ย นี่คือคำสอนที่ปู่สิฝากไว้ ถ้าจั่งใดจั่งใดก็ตาม ถ้าเฮาเข้ามาถือบวชแล้ว ปฏิบัติแล้ว ส่ำหัวโล้น ส่ำห่มเหลือง อย่าสิเฮ็ด มันเป็นเปรตดิบตั๊ว เปรตที่ทันได้ตาย เปรตดิบ เปรตแปลว่าผู้หิวทั้งที่ไม่อดอยาก คือผู้ตะเกียกตะกายไปตามอุปกิเลสตัณหา เปรต เปรตเนี่ยแปลว่าผู้หิวโหย ฉะนั้นเห็นทั้งหลายพวกคนทั้งหลาย คุณหญิงคุณนาย พวกนายกว่า พวกหยังต่างๆ พวกเจ้าขุนคุณนาย พากันอยากได้นั่น ทั้งที่มีทุกอย่างก็อยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ อยากนี่ เขาเรียกว่าเปรตดิบ เปรตดิบคือผู้ที่ไม่อดอยากไม่ขาดแคลน แต่หิวโหยอยู่ตลอดเวลา พวกเขาเป็นเปรตทั้งที่ทั้งตาย เมื่อเขาตายไปแล้ว เขาก็ไปยืนเป็นเปรตอยู่ในโลกวิญญาณนี่แหละ เอาละ ปู่เว้ามาส่ำนี้นะ ผู้ถืกใจมี ผู้บ่ถืกใจมี แต่ผู้ที่ฟังผู้เข้าใจ ก็ฮู้ว่าหมู่เจ้ารอดแล้วจากโลกวิญญาณ พากันทรงภาวนาเข้าไว้เด้อ หาที่เพิ่งเข้าไว้ ฮู้บุญฮู้คุณเข้าไว้ ปฏิบัติธรรม อย่าสิเฮ็ดทำท่าทำทีคือจั่งลิเกนะ บ่มีตำราใดพาเฮาข้ามโลกวิญญาณได้ นอกจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองอย่างถูกต้อง ให้บูชาคุณ นบหาคุณ ให้คบคนที่บัณฑิต อย่าจะไปหาคบคนพาล ให้อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม อย่าจะไปอยู่สุ่มสี่สุ่มห้าทั่วไป แค่นี้เฮาก็รอดจากโลกวิญญาณแล้ว ส่วนผู้ที่ไปนั่งอ่านตำรามานั่งว่ากัน มันก็บ่แตกต่างจากหมาพ้อกันก็เห่ากันดอกนะ พระพ้อพระเพิ่นสิเสวนา แต่หมาพ้อหมามันสิเห่ามันสิหอนเด้อ ถ้าน้อยเอ้ย